สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam Kapi Tanner นะคะ วันนี้ป้าจะมาพูดถึงเรื่อง หนังสือรับรองถิ่นที่อยู่นะคะ นี่ก็เกิดขึ้นกับตัวป้าเองนะคะ ไม่เกิดขึ้นกับใครเกิดขึ้นกับตัวเอง เพราะว่า ตัวเองออกจากประเทศสวิต ค่อนข้างจะเร็วเกินไปนะคะ ทีนี้พอไปถึงประเทศไทย ป้ากะปิก็ไปแจ้งที่สถานทูตนะคะ สถานทูต switzerland ในประเทศไทย ว่าเราได้ออกจากประเทศสวิต แล้วกลับมาอยู่ประเทศไทยโดยถาวรนะคะ ทีนี้หลังจากนั้นเรากลับบ้านเรา เราก็ไปอยู่บ้านเราเลยนะคะ โดยที่ว่าเราไม่ได้ไปแจ้งที่ไหนอีกเลย เพราะว่า บ้านเราก็คือบ้านเลขที่เก่าที่เราเคยอยู่ คือบ้านของเราเองนะคะ เราก็ไม่ได้แจ้งเข้าแจ้งออก เรากลับไปเราก็ไปอยู่บ้านหลังนี้ได้เหมือนเดิมนะคะ ความเข้าใจของเราเป็นอย่างนั้นนะคะ ทีนี้ มันก็เกิดปัญหาที่ทาง ภาษีอากรนะคะ เพราะว่าป้ายังไม่ได้จ่าย เพราะตอนออกนั้นคือภาษียังไม่มา ทีนี้ก็มี หัวหน้านะคะ ที่เขาเป็นคอยช่วยเหลืออยู่เขาเป็นคอย support ให้นะคะ ทีนี้เขาจะเอาอันนี้แหละค่ะ หนังสือรับรองถิ่นที่อยู่ก็คือ Wohnsitzbescheinigung เป็นภาษาเยอรมันนะคะ ทีนี้ หนังสือรับรองถิ่นที่อยู่ เราก็ต้องไปเอาที่อำเภอที่เราอาศัยอยู่นะคะ ทีนี้เราก็ไปเอาหนังสือรับรอง ก็ไปคัดสำเนาทะเบียนบ้านจากอำเภอมา พอส่งเข้ามาเสร็จ คือมันมีทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยนะคะ ก็ส่งมาทั้งสองฉบับ ทีนี้ทางนี้เขาบอกว่า มัน เป็นหนังสือเก่า คือ ป้าเข้าไปอยู่ตั้งแต่ค.ศ. 2015 นะคะ เขาต้องการเอาวันที่เราไปถึง ทีนี้ว้าวุ่นละสิ จะทำยังไงดี นี่ก็ไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ทีนี้เราจะต้องการให้เขาเขียนว่า ฉันไปถึงประเทศไทยวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2024 เขาก็บอกว่าไม่สามารถที่จะทำให้ได้ เราจะทำยังไงในเมื่อ ทาง กรมภาษีอากรของอำเภอที่ ป้าอยู่เนี่ย เขาต้องการ ทีนี้จะว้าวุ่นละสิ เขาให้เวลาทั้งหมด 14 วัน ทางอำเภอเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่สามารถทำได้ เพราะว่าเป็นหนังสือราชการ ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลง ไม่มีการย้ายเข้าย้ายออกนะคะ อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น ทีนี้ก็ เขาก็แนะนำมาว่า เออลองไปตม.ดูสิ เพราะว่าตม.มันจะมีไอ้สแตมป์พาสปอร์ตใช่ไหมคะ เวลาเราเดินทางต่างประเทศมันจะมีสแตมป์วันที่เข้าเมื่อไหร่วันที่ออกเมื่อไหร่นะคะ ทีนี้ ป้าก็มาคิดดูว่า เอ๊ะ มันจะได้หรือเปล่าตม.อาจจะไม่ได้ ทีนี้ก็นึกถึงว่าวันที่เรากลับมาถึงเราก็ไปที่สถานทูต switzerland เลย วันที่ตรงกับวันที่ 29 กุมภาพันธ์ มันก็จะเป็นเรื่องใหม่สำหรับปีนี้นะคะ คือใบนี้ถ้าป้าไม่ได้มา คือป้าจะต้องเสียภาษีตลอดทั้งปีของปี 2024 นี้นะคะ ก็เป็นเงินค่อนข้างสูงเหมือนกัน ทีนี้ก็เลยต้องเสาะหาค่ะ ทีนี้ก็เลยโทรไปถามเพื่อนอีกคนนึงนะคะ ตกลง ลองเขียนอีเมลไปที่สถานทูตดูนะคะ ก็เลยแหม เพื่อนก็ช่วยนะคะ เพื่อนก็ช่วย แล้วแฟนของเพื่อนก็ช่วยอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ช่วยกันร่างจดหมาย จดหมายราชการไปสถานทูต switzerland ในประเทศไทย ก็เขียนไปนะคะ เอาแปลเป็นภาษาไทยให้กันแล้วกันนะคะว่า ก็เขียนไปว่าถึงสถานทูตสวิสในประเทศไทยนะคะ ช่วยรับรองให้ฉันทีว่าฉันได้มาแจ้งสถานทูตตั้งแต่วันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2024 นะคะ ดังที่อยู่ต่อไปนี้นะคะ ก็เอาที่อยู่นะคะ ก็ชื่อวันเกิดวันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็พาสปอร์ตสวิสเบอร์อะไรว่างั้นเถอะเนาะเบอร์อะไร แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ เบอร์อีเมลนะคะ แล้วก็ส่งให้เขาหมด แล้วก็ที่อยู่ของเราในประเทศไทยนะ ให้เขารับรองให้ ทีนี้ก็ ข้างล่างก็เขียนว่า กรุณาส่งใบเนี่ยค่ะ ใบรับรองมาให้ทางอีเมลเบอร์นี้นะคะ เบอร์ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้แหละค่ะ คือไทยประหยัด email.com นะคะ @email.com นะคะ ทีนี้วันที่เราเขียนน่ะ เราเขียนตั้งแต่วันศุกร์พอดีที่ประเทศสวิสเขาหยุดวันกระต่ายนะคะ วันโอสเติลนะคะ ก็หยุดถึงวันจันทร์ เราก็คอยอีเมลที่จะตอบกลับ ก็คอยใจจดใจจ่อนะคะ เพราะว่ามันก็ใกล้จะหมดเวลาที่เขาให้เวลาไว้แล้วนะคะ นี่พอถึงวันนี้นะคะ ก็ได้รับอีเมลตอบรับมานะคะว่าเราได้รับจดหมายของคุณแล้ว ยินดีที่คุณได้ แจ้งเรามาคือ Anmeldung นะที่เขาจะเรียกอย่างนี้นะคะ ว่าเราไปแจ้งเขาแล้วก็ เราเป็นคนสวีทอย่างนี้นะเขาจะยินดีช่วยเหลือทุกประชาชนทุกคนนะคะ เขาก็ส่งอีเมลมาพร้อมกับ เหมือนกับใบทะเบียนบ้านนะคะ ก็มาให้เรานะคะ แล้วก็มีวันที่วันทางเสร็จเราก็เซ็นชื่อ เซ็นวันที่นะคะ แล้วก็ส่งไปที่อำเภอ วันนี้ก็เรียบร้อยนะคะ ปรากฏว่าเราเอาได้ที่สถานทูตนะคะ คือ ถ้ามีเรื่องต่างๆนะคะ เราขอแนะนำให้เพื่อนๆว่า ตรงไปสถานทูตคือจะง่ายสำหรับ หญิงไทยในต่างแดนนะคะ ไม่ว่าที่ไหนนะคะ สมมุติคุณอยู่ประเทศไหนคุณก็ไปสถานทูตนั้นในประเทศไทยนะคะ เขาจะช่วยเหลือยินดีช่วยเหลือประชาชน ที่อยู่ในประเทศเขา อย่างดีที่สุดนะคะ นี่แหละค่ะ ที่จะมาเล่าให้ฟังว่า ป้ากะปิก็ทำสำเร็จแล้วนะคะ แหม <laughs> ภูมิใจในตัวเองมากเลย มีเรื่องมาเล่าแค่นี้แหละค่ะ อาจจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับ ใครที่ยังไม่รู้นะคะ ใครที่รู้แล้วก็ ดีไปนะคะ รู้แล้วก็แนะนำมาได้นะคะ ว่าจะทำยังไงบ้างนะคะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วมีเรื่องอะไรจะมาเล่าแบ่งปันกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามรับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Madam Kapi Tanner ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ